ใช้ชีวิตแบบลำบากลำบนนอกบ้าน อย่างนี้มีคนก็บอกว่ามันเป็นคนเขมรเดี๋ยวมันก็หนีกลับเขมรให้มึงหนีไป แล้วมึงจะไม่ได้เจอลูกเจอผัวมึงไง แล้วผมถามว่าคนมีลูกมีผัวแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยความทรมานใจเนี่ยมันแค่ไหน คิดเอาละกันนะครับ นะ นั่นแหละ ต้องเข้าใจการทำงานนะครับ พวกเราไม่ใช่พวกใช้ความรุนแรงนะครับพวกเราเป็นพวกที่ใช้ความจริงความถูกต้องในการทำงาน นะฮะ ต้องอย่างนี้ต้องเข้าใจเราด้วย บางคนบอก อย่างที่เห็นนะผมก็เห็นนะคอมเมนต์กันมานะฮะ นะผมก็เห็นนะ ต้องแชร์ค่ะมันด่าคนไหนใช่ครับต้องแชร์ต้องช่วยกันแชร์ นะถ้าคุณรักชาติรักสถาบันคุณต้องแชร์สำหรับอีบุคคลคนนี้ นะ อีบุคคลคนนี้ผมเรียกมันอีปลวกนะฮะเพราะหน้าแม่งเหมือนปลวกนะหน้าเหมือนปลวก นะทำงานกันไปคุณคิดดูแล้วกันนะพวกเราดั้นด้นมาจาก กรุงเทพมากัน11คนที่มา11คนเนี่ย <coughs> มาดูด้วยที่เนี่ยมีการ <coughs> โดนแย่งอาชีพไหมพอเราว่างปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปเดิน ที่สถานที่ต่างๆนะมีการแย่งอาชีพกันไหมอะไรกันไหมเราก็ได้มาตรวจสอบไปในตัวนะนี่คือการทำงาน นะนี่คือการทำงานของไทยไม่ทนผมถ่ายต่ำหน่อยนะเพราะว่าหน้าพี่เขาอยู่ หน้าเจ้าของร้านเขาอยู่เดี๋ยวผมอันเนี้ยผมก็ไม่อยากให้เห็นมากเผื่อเขาไม่อยากเปิดตัวนะต้องเข้าใจกันนิดนึง ยังครับเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง ยังไม่เจอ ยังหาบ้านเลขที่ไม่เจอเลยเราได้แต่บ้านเลขที่มาแต่เดี๋ยวยังหาบ้านไม่เจอเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ย เป็นชุมชนที่ใหญ่และหลายซอยมากบ้านเยอะมาก นะบ้านเยอะมาก ถ้าบ้านเนี่ยบ้านเลขที่เรียงเหมือนทาวน์เฮาส์มันก็จะหาง่ายแต่ที่นี้เป็นที่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นที่จัดสรรหรือที่ส่วนบุคคล นะใครปลูกก่อนก็ได้บ้านเลขที่ก่อนประมาณนั้นมันก็จะสับกันไปไขว้กันไปนะสับกันไปไขว้กันไป นะนี่ นะครับ
มีแต่คนบอกอยากได้อะทำไงถึงได้
นะ ใครอยากได้นะอยากสนับสนุนทีมไทยไม่ทนนะครับเสื้อสวยๆตัวละ250 บาทนะครับพร้อมส่ง นะ
รุ่นนี้หมดแล้ว
พร้อมส่งนะครับ
รุ่นนี้หมดแล้ว
ทักมาทางผมก็ได้
เหลือแต่รุ่นนู้นครับ
อ๋อรุ่นนี้หมดแล้วเหลือแต่รุ่นนี้นะเหลือรุ่นนี้ที่เจ้าโจใส่อยู่นี่นะนี่ รุ่นนู้นหมดรุ่นที่เต้ใส่หมดใช่ไหมแล้วก็ รุ่นนั้นหมดนะที่พี่เขาใส่กันอยู่นี่มีแต่รุ่นนี้แล้วครับตอนนี้250 บาทพร้อมส่งครับถ้าอยากจะสนับสนุน
นี่ครับนี่
ทีมไทยไม่ทนในการทำงาน
ครับ
ของทีมไทยไม่ทนนะครับก็
รุ่นนี้หมดแล้ว
สั่งกันได้นะฮะ รายได้จ
เดียวครับรุ่นหน้าไอ้เหี้ยครับ
ากเสื้อก็คือการเดินทางค่าใช้จ่ายของพวกเรานะฮะ ที่จะไปในที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านที่แจ้งมานะครับว่าที่นู่นที่นี่มีเยอะแยะมากมายผมบอกได้เลยว่าตอนนี้มีแจ้งมาทั่วประเทศเลย ทั่วประเทศจริงๆแล้วเราไปไหนไม่ถูกเราก็ต้องไปตามคิวที่แจ้งมานะฮะ ไปตามคิวที่แจ้งมาใครแจ้งมาก่อน แล้วเป็นสถานที่ที่ใกล้เคียงที่เรา ลงอยู่ณที่นั้นเราก็จะปลีกไปด้วย แล้วทั้งนี้และทั้งนั้นคือข้อสำคัญคือ เราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่พร้อมเมื่อไหร่เราถึงจะลงได้นะครับต้องเข้าใจนิดนึงไม่ใช่ว่าไทยไม่ทนทำงานช้าไม่ใช่นะอย่าคิดอย่างนั้นนะฮะ เราต้องบูรณาการกับเจ้าหน้าที่เราทำเองไม่ได้นะเพราะเราไม่มีอำนาจหน้าที่จะไปจับกุมเขา นะเราก็ไปชี้เป้าแล้วให้เจ้าหน้าที่จับนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วย ขอบคุณสำหรับผู้ที่แชร์นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องที่มัน หมิ่นสถาบันนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอแม่ค้านี่บอกมันเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอแล้วมันพูดอย่างนั้นได้ยังไงบางข่าวก็บอกมาว่าเป็นคน ขแมแล้วมาได้เหม็นไอ้เหม็นน่ะแล้วมาได้ผัวคนไทย
บ้านผู้ใหญ่เอาคลิปมาให้ผู้ใหญ่ดู
นะ จุดประสงค์ของผมเลยคือ ผมก็คุยกันว่าเราสมควรจะแจ้งความดำเนินคดีกัน
ลูกบ้านหมู่
เพื่อให้มันอยู่ไม่ได้ เพื่อให้มันอยู่ไม่สุข มันต้องหลบหลบซ่อนๆมันต้องจากลูกจากผัวจากบ้านไปความสุขมันจะไม่มี นะมันจะมีแต่ความทุกข์นะครับเพราะผมเคยเป็นในการหนีเนี่ย หนีคดีเมื่อสมัยผมวัยรุ่น ลำบากครับลำบาก อยากกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ก็กลับไม่ได้ แล้วนี่ มึงจะกลับบ้านมาหาผัวหาลูกก็หาไม่ได้นี่แหละมันเป็นการทรมานจิตใจของมันนะครับสร้างความลำบากให้มันนี่คือจุดประสงค์ใหญ่ของเราเลย ไอ้การจะไม่ต้องตบมันอะไรมันเนี่ย
ผมจะไปแจ้ง
แป๊บเดียว นะแป๊บเดียว มันก็หายเราเล่นอย่างนี้ดีกว่าเล่นให้อยู่ไม่สุข นะเล่นให้อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยผมว่าสนุกกว่านะครับสำหรับคนปากเสียปากไม่ดีจะสนุกกว่า นะฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราก็ออกเดี๋ยวเราก็จะไปตามบ้านต่างๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปบ้านผู้ใหญ่บ้านก่อนไปถามก่อนบ้านเล็กนี้ดีอยู่ไหน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปแวะสภ.ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วถ้าเจอบ้านปุ๊บเอาตำรวจมาจับเลย นะฮะถ้าเจอบ้านนะตำรวจมาจับเลยถ้าไม่เจอบ้านแจ้งความแล้วให้ตำรวจจัดการ นะครับให้ตำรวจจัดการนะ นี่แหละฮะนี่แหละฮะพวกเราทำอย่างนี้ นะครับ เบาะแสมีครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านโรงเรียน
แม่ค้าก็บอกมาแล้วว่า มันมารับลูกบ่อยรับหลานลูกหลาน คำว่าลูกกับหลานเนี่ย แม่ค้าไม่รู้ว่าลูกกับหลานเขาก็บอกมางี้เราก็บอกงี้ นะ คุณว่าสะใจไหมล่ะถ้าทำแบบนี้ มันจะอยู่แบบไม่เป็นสุข
ไปทางวัดป่าอินทวันใช่ไหมฮะ
มันจะไม่อยู่แบบไม่สุข นะ นี่แหละคนเราอยู่บ้านสุขสบายดีๆจะกินตอนไหนจะนอนตอนไหนนะ จะเข้าห้องน้ำตอนไหนก็ได้ แต่พอต้องหนีต้องดิ้นต้องรนแล้วเนี่ยไอ้ความสบายทุกอย่างที่เคยมีมันก็ไม่มีในตัวมันเองแล้วนะ ผมบอกได้เลยว่า
เราไม่ใช้ความรุนแรงกับคน
วันนี้ทีมไทยไม่ทน จะมาสร้างความลำบากให้กับมึง
เรานิสัยดี
นะอีปลวก นะสร้างความลำบากให้กับมึง เราออกจากกรุงเทพมา เที่ยงคืนกว่าๆนะครับเนี่ยมาถึงก็ไปไหว้ศาล หลักเมืองก่อนนะฮะแล้วก็กินข้าวแล้วก็เข้ามาเลย นะฮะเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบเนี่ยหมู่บ้านเขาเห็นไหมฮะมันเป็นตามเหมือนหมู่บ้านต่างจังหวัดนะครับ
ก็รู้นะทุกคน
ถนนมันจะไปได้ ทุกซอย
ครับ ครับ
ทุกซอยฮะทุกซอยนะครับ อยากได้เสื้อไปใส่ ทักมาที่ผมได้เลยครับทักมาที่ผมได้เลยนะฮะ ทักมาที่ผมได้เลย ไม่ใช่เสื้อผมนะเสื้อเต้นะฮะเพราะเสื้อผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้ กำลังโปรโมทเสื้อเต้อยู่เพราะว่าทำมารู้สึกว่าจะ200ตัวมึง นะแต่เป็นลายของ ลายที่โจใส่นะครับ ลายที่เต้ถ่ายรูปเมื่อกี้นี้หมดไปแล้วนะหมดไปแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
นะเรามีเสื้อหลายรุ่นแต่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันอย่างผมนี่ก็คนละรุ่นนะเสื้อคนละรุ่นเนี่ยผมใส่ก็คือรุ่นนี้นี่รุ่นนี้แต่เป็นคอกลมหันหลังให้เลยเด้ นี่รุ่นนี้นะฮะแต่เป็นคอกลมผมใส่ก็รุ่นนี้แหละคล้ายๆกันนะแต่เป็นคอกลมก็หมดไปแล้วเหมือนกันนะ นี่ใส่รุ่นนี้เลยนี่ ที่ผมใส่อยู่คือตัวนี้ นะฮะตัวนี้ หมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือตัวนี้ครับ นะใครสนใจก็250 บาทแต่ตัวนี้ผมบอกได้เลยตัวนี้300ตัวนี้329นะ ตัวนี้209 250นะครับส่งฟรีครับส่งฟรีพร้อมส่งเลย ไม่ต้องเสียค่าส่ง
เข้าไปเราไปบ้านมันกัน
นะไม่ต้องเสียค่าส่ง
แต่เราไม่ต้องทำอะไรนะ
นะฮะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสติไม่ดีมีหน่วยงานความมั่นคง
เหรอ
ลงแล้วตำรวจลงมาแล้วแต่ตอนนี้มันยังไม่มีผู้กล่าวหา
อ่ะงั้นเราก็ไปกล่าวหาเลย
เรามาเป็นกล่าวหาพอดีเลย
ถูกต้องครับ
เรามากล่าวหาพอดีเราขอโทษ
ไม่ว่าไม่รู้อ่ะจะบ้าหรือจะบอจะอะไรจะเพี้ยนอะไรก็ควรจะอยู่ในคุกแล้วทำผิดกฎหมาย
ก็มึงก็ไปแดกยาซะ
นะ เจ้าหน้าที่ลงแล้วตม.ลงแล้วเขาบอกว่าสติมันไม่ค่อยดี
อย่าออกมาปั่น
ตามไปทุกคน
นะครับแล้วตำรวจก็บอกว่ายังไม่มีผู้กล่าวหาพวกเราจะไปกล่าวหา
แต่ไม่ลงไลฟ์นะทุกคนผมไม่ลงไลฟ์
ขึ้นรถครับท่านนั่งหลัง
นะมึงจะบ้าจะบอจะหมอจะหมาเฮียอะไรมึงก็ต้องไปอยู่ใน
ไปครับเชิญครับ
โรงพยาบาลหรือในครุกไปนะจ๊ะเอางี้ผมขึ้นรถกันแล้ว
คลุกเฉยไม่ต้องคลุก
อันนี้นะเราขึ้นรถกันแล้วเดี๋ยวก็ขอลงไลฟ์กันนะคลุกมันไปอยู่ในคลุกข้าวหมา
ทุกคนนะ
นะ
มันจะทั่วไปนิด
ต้องคลุกให้มันทั่วคลุกข้าวหมานะอันนี้เดี๋ยวเราขอไปบ้านมันนะ
ไม่ลงไลฟ์นะครับไม่ลงนะตามดูนะทุกคนผมไม่ลงไลฟ์นะ
ผมลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงถ้าเจอมันนะเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ใหม่
เบื้อง
นะ
ต้นว่าสติไม่ดี
เพราะมัน ฮะ
สติไม่ดี
เอาละใกล้ๆอ่ะโอเคไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สู้ทุกคนสู้
ไม่ลงรอดูเลย
ไม่ลงนะครับ
รอดูเลย ไม่ลงนะฮะไม่ลง
บ้านผู้ใหญ่นี้
สวัสดีพี่กีฬาสวัสดีทุกคนนะครับ
ดีครับไม่ต้องลงไลฟ์เหมือนกัน
ไม่ลงครับไม่ลงนะครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
รอดูเลย ตอนแรกผมไม่รู้นึกว่าอยู่ไกล เขาบอกอยู่ใกล้ๆ
ติดตามได้เลยครับผมไม่ลงไลฟ์สู้ๆครับสู้ๆ
โอ้ยถ้าดูหน้ามันไปดูในไอ้ TikTok มีเยอะเลยครับหน้ามันนี่ปลวกเนี่ยนะฮะ TikTok มีเยอะเลย
ทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
นะ เพราะผมไม่แน่ใจไปจะเจอหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เรามากันนี่นะฮะ นี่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 
ผมถ่ายลงเขากลุ่มไปแล้ว
นี่นี่
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับก็ฝากส่งของขวัญเตรียมตัวฉลอง
นี่แล้วก็นี่ นะ นี่มากันวันนี้มาเต็มคันครับวันนี้มาเต็มคัน นะ
ไปไหน
ไม่เป็นไรเอ็นคือนอน
ไปบ้านคนที่
เพราะเราเดินทางมาตั้งแต่ เที่ยงคืน
ตีหนึ่ง
จะตีหนึ่ง เราไปถึงปั๊มนี่5 ทุ่ม นะ
ตรงนี้ก็ไม่กลัวครับ
แต่ไอ้เต้มา
เขาหนีไม่ได้
เที่ยงตีหนึ่ง เรารอมัน2 ชั่วโมงนะบริจาคเลือดให้ยุงแดกไปเยอะเลย นะ คนสติไม่ดี <laughs> ปากเก่งปากเก่งเป็นเรื่องเป็นราวใช่ฮะ ก็ต้องจัดการนะอ๋อ เราก็นึกว่าไม่มีอะไรที่ไหนได้ตม.ลงแล้วนะครับตม.มาแล้วแล้วก็ตำรวจมาแล้วแต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะยังไม่มีผู้ไปแจ้งความ
ขวาหน้าขวาหน้า
ผมบอกแล้วครับ
นะ
ติดตามผมให้ดีเดี๋ยวมาดูกันฟ้าสางที่ไหน
เราก็ จะไปแจ้งความ เราก็จะไปแจ้งความมัน
ขอบคุณพี่กีฬานะขอบคุณครับ
นะฮะแล้วก็ให้ตำรวจมาดำเนินการเพราะตำรวจเขารู้จักบ้านมันแล้วนะ
วันนี้เรามาฟ้าสางที่อุดรธานี
แล้วก็ตบ.ก็เข้าแล้ว
ตามในคลิปเลยนะ
นี่แหละฮะกฎหมายของไทยคือต้องมีผู้กล่าวหานะครับไม่มีผู้กล่าวหาเขาก็จับไม่ได้นะ
เจอ
แต่ผมนะถ้าเจ้าหน้าที่กล่าวหาเองไม่ได้หรอผมยังงงนะ
ผมไม่ลงไลฟ์นะ
หรือจะ
เดี๋ยวรอดู
ถ้ากล่าวหาเองหรืออาจจะเป็นการที่ว่ากลัวกลั่นแกล้งหรือเปล่า นะ ตอนนี้การเชื่อมต่อมันจะช้านะการเชื่อมต่อจะช้าเพราะว่าเป็นตอนนี้ขึ้นเขาแล้วหน่อยๆเขาหน่อยๆนะฮะ
ขึ้นเขาแล้วทุกคน
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงกำลังเดินทางเนี่ย กำลังเดินทางจากร้านเมื่อกี้นี้เข้ามาบ้านมันเนี่ย
ขึ้นเขานะฮะ กำลังขึ้นเขานะ
นะ
มาดูกันนะ
ใช่ครับใช่ครับเอาตัวไปลงโทษผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไหนก็ขอโทษด้วยนะเพราะมันเยอะนะฮะอ่านไม่ทันแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม210ท่านช่วยแชร์ให้ผมหน่อยหนึ่ง
สวัสดีทุกคนครับฝาก
ช่วยแชร์ผมหน่อยหนึ่งแล้วมันเป็นการดีด้วยถ้าแชร์ไปนะฮะคนที่คิดจะทำจะได้ไม่กล้าทำ
ส่งใจส้มส่งดอกกุหลาบนะครับ ตาม ตัวคนที่จับลูกสถาบันครับ
นะฮะคนที่คิดจะทำตามจะได้ไม่กล้าทำนะครับว่ามันยังมีทีมไทยไม่ทนเนี่ยตามรังควานมึงอยู่ถ้ามึงทำผิด
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นใครอะไรยังไงนะทุกคนนะติดตามดูนะ
นะครับถ้ามึงทำผิด ถามว่าทำไมพวกเรามากันเยอะ อาจจะบอกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราทำงานตรงนี้เสร็จแล้วเราจะอาจจะลงตรวจสอบตลาดต่างๆหรือสถานที่ต่างๆว่ามีต่างชาติต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทยอีกหรือเปล่า
รอดูนะทุกคน ฝากส่งใจส้มด้วยนะครับทุกคน
เพราะไหนๆเรามาแล้วก็ไม่ให้เสียเที่ยว
สวัสดีน้อง
ทำงานรวดเดียวซะหลายๆอย่างไปเลย
ครับน้องอยู่ใน เลย
นะทำงานรวดเดียวซะหลายๆอย่างไปเลย
ถึงไหนแล้วถึงที่แล้วครับถึงที่หมายแล้ว
นะครับ
นะ ถึงอุดรแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะมาร่วมทีมงานกับไทยไม่ทน ก็ทักเข้ามาทางช่องผมได้เลยนะครับถ้าท่านอยากร่วมจริงๆนะฮะผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าเข้ามาสอดแนมคุณอาจจะเจ็บตัวได้นะถ้าร่วมจริงต้องทำจริงครับต้องเป็นคน
ใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็นๆ ไปไหนนะหนุ่มๆเงียบเลย มาตามล่า
ขวาหน้าคุณ
รักประเทศจริง
มาตามหาคนที่จับช่วงสถาบัน
ต้องเป็นคนรักประเทศจริงๆนะครับอย่ามาเพศสอดแนมแล้วเอา
ขวาขวาขวา ขวา
ข้อมูลไป สืบ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
มาสืบข้อมูลไปให้ นอมินีหรือต่างชาติต่างด้าวไม่ได้นะครับไม่ได้นะต้องเอาความจริงใจนะครับการทำงานพวกนี้ พวกเราทุกคนนะทำงานด้วยความมุ่ง <coughs> มั่นและจริงใจ
ฝากหน้าจอกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณของขวัญนะครับทุกคน
นะครับแล้วก็จริงจัง นะเกี่ยวกับ
ส่งของขวัญให้กำลังใจได้นะครับทุกคนครับ
งานการแย่งอาชีพของคนไทยนะแล้วก็มาด่าคนไทยการตั้งแก๊งตั้งกวนทำร้ายคนไทยพวกนี้ไม่ได้นะพวกเราไม่ยอมพวกเรา
ตอนนี้เรามาถึงอุดรแล้วนะครับ
ตามนะครับตามรังควานจะเจอไม่เจอไม่รู้แต่ถ้าไม่เจอปุ๊บเราก็จะมีคนของเราคอยเข้าไปสืบอยู่เรื่อยๆที่เราไป นะ
ใจเย็นทุกคน
ที่เราไปเราไล่ให้เห็นคือ เราจะหาข้อพิสูจน์ว่ามันอยู่นั่นจริงไหมแล้วมันหนีเราจริงไหมถ้ามันหนีจริง
ทำอะไรมา
แล้วเราก็เข้าไปเนี่ยสืบ ค้นหาถามหา ตัวมันด้วยว่าใครเคยเห็นมันไหม
450
บางที
พอแล้ว
ก็เคย บางทีก็
หน้าบ้านเป็ด
ได้ข้อความที่ดีๆนะครับได้ข้อความดีๆนะแล้วก็ต่างด้าวต่างๆที่ปากกงปากเก่งที่ท้าเต้หรือท้าใครแล้วแต่ เรามี
จัน
หน่วยที่วิ่งอยู่นะฮะคอยตรวจสอบอยู่เรื่อย
จิกจันจัก
นะฮะ
น่าจะมีคนอยู่นะไม่ได้รับพัสดุ
คอยสืบอยู่ด้วย นะครับ
จันจัก450
ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้าน เลขที่ที่
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
เป็นที่สงสัยว่าเป็นที่อยู่ของมันแล้วนะครับตอนนี้นะ ถึงหน้าบ้านแล้วมีคนอยู่ไหม โอ้มันดูเงียบๆไงไม่รู้นะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน นะถึงแล้วครับถึงแล้วนะ ปทุมต้องรอครับเพราะตอนนี้เราลงอยู่อีกที่หนึ่งนะครับอยู่ลงคนละจังหวัดเลยครับ
แป๊บนึงทุกคนสัญญาณเน็ตไม่ดี
จะให้พวกเราทำงานโดดๆไปโดดๆมามันไม่ได้อะมันเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยทีมงานเรามีแค่30คนเงี้ยที่เดินงานจริงๆอะนะแต่ก็ลงผัดกันลง30คนไปไม่หมดบางทีก็20คนบางทีก็20กว่าคนบางที30คนเต็มบางทีก็10กว่าคน
ยาวเบา ยาว
แล้วต้องดูวันด้วยเพราะว่าทุกคนก็ต้องทำมาหากินเนาะเพราะมีคนบางคนบอกว่าไม่ทำมาหาแดกกันเหรอขอโทษใช้คำนี้ดีนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ นะเดี๋ยวได้คุยโทรศัพท์นะครับผมเบาเสียงนิดนึง เพราะว่าคุยกับตำรวจ อ๋อตำรวจไม่ให้ลง ตำรวจไม่ให้ลงครับให้ไปสภ.เลย นะฮะ เรามาถึงหน้าบ้านแล้วล่ะ
แจ้ง
เต้จะเรียกตำรวจมาที่นี่เลยตำรวจบอกไม่ต้องลงครับให้ไปแจ้งที่นู่นเลยแล้วเดี๋ยวเขามาจัดการเอง ไม่เห็นหน้าครับวันนี้ไม่เห็นหน้าแน่ แต่ถ้าไปแจ้งเสร็จแล้วเข้ามาเลยก็อาจจะได้เห็นในช่วงเย็นหรืออะไรตอนช่วงที่เราแจ้งความเสร็จนะครับ
ทุกคนที่นะวันนี้เข้ามานะวันนี้
ตอนนี้แจ้งความเสร็จเพราะแจ้งความการแจ้งความมันไม่ยากครับไม่นานหรอกนะ ไม่นานหรอกเพราะตำรวจไม่ทำงานนานหรอกเพราะพวกเราไลฟ์ สด
เราไม่คน
นี่แหละ การทำงานบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องไลฟ์สด
ว่าเราจะ
ทำไมต้องไลฟ์สด
ไม่ คนนี้นะ
โอเคครับ อ๋อไม่ต้องระวังครับไม่มีอะไรครับที่นี่ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราก็ไปที่สภ.เขาเรียกสภ.นะต่างจังหวัดนะ เรียกสภ.นะฮะ
เราจะเล่น
เอาให้
เดี๋ยว นะครับ
ส่วนนี้นะเลขที่ชัดเจนนะ450นะครับ
โทษนะ
โอ้ย
โทษ
ไม่เป็นไรครับ
เรามา
ไม่เห็นอีกตูดไอ้เต้อีก
มาถึงครับ
แหม ตูดงอนเป็นผู้หญิงไอ้ห่านี่ <laughs> สบายใจได้ครับสบายใจได้พวกเรามา ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
การกันไว้
เพราะเรามาเจอสถานที่จริงบ้านมันจริง แล้วเราก็ไปแจ้งความแล้วก็จะ
แต่ว่า
โทรมา
ถึงว่า
ตรวจสอบเจ้าหน้าที่อยู่เรื่อยๆว่าทำการ จับหรือยัง
จำไว้นะฮะ
มึงจะบ้าหรือมึงจะยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการกฎหมายถ้าบ้าจริง
เขาเรียกว่าอะไร
ก็ไปอยู่ในสถานโรงพยาบาลบ้าแล้วกัน ถ้าบ้าไม่จริงก็ไปอยู่ในเรือนจำแล้วกัน นะแต่ตอนนี้มันคงไม่ต้องหนีแล้วล่ะถ้ามันหนีก็อย่างที่เคยพูด ถ้ามันรู้ว่าเรามากันแล้วก็มีการแจ้งความมันต้องหนีแน่เพราะที่มันยังอยู่แล้วตำรวจมาทำอะไรไม่ได้เพราะยังไม่มีคนไปแจ้งไงครับ แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าคนแถวนี้บางคนไม่รู้นะไม่เห็นคลิป ไม่เห็น คลิปที่มันทำคุณเชื่อไหม
ถ่ายคลิปครับพี่ถ่ายคลิป
ไปไม่ทนเรา
นะไม่เห็นคลิปที่มันทำ
อุดรนะไม่ทนอุดรนะ เรียกว่าอุดร
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับจะล่าช้าไงไม่เป็นไรนะฮะ
ทุกคน
จะล่าช้าไม่เป็นไรคุณอย่าลืมว่าการล่าช้ามันล่าช้าด้วย
บ้า
เรื่องอะไร
บ้าทำได้ทุก
การล่าช้า
แม้กระทั่ง
เพราะมันหนีหรือเปล่า
คือต่อให้เขาบ้า
นะการล่าช้าเพราะต้องทำสำนวนหรือเปล่า
ทำพฤติกรรมแบบนี้
นะความกระวนกระวายใจมันไม่มีความสุขหรอกคนเราถ้ามีความกระวนกระวายใจ
อีกมาก
ความสุขจะเกิดไม่ได้
เขาบ้าเขาต้องเลิกเขาเลิกแน่นอน
นะฮะ จะมันมีความสุขเกิดขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าคนเรามันมีคดีติดตัว นะ
ถ้ามันกินขี้ได้ผมก็เชื่อมันบ้า
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะนะผมอยากให้มันหนี
ไอ้คนที่บอกว่ามันบ้าลองกินขี้ดูก่อน
ผมอยากให้มันหนีนะ
เพราะนั้นแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่เชื่อหรอกเพราะตำรวจเขาเช็คแล้วบัตรไม่มี
ประสบการณ์การหนี ตำรวจหนีคดีผมผ่านมาแล้วครับมันไม่ได้สบาย
ไม่มีบัตรด้วย
ไม่มีบัตรบ้าไม่มีจิตเวชมันปกติ
มันไม่ได้สนุก มันไม่มีความสุขครับ
ไม่มีบัตรไม่มีบัตรคนบ้า
แต่มันแกล้งบ้า
ไม่มีความสุขไม่มีความ
ไม่มีบัตรคนบ้า
แกล้งบ้าต้องแดกตีน
สุขเลยนะ ตอนนี้โจกำลังลงไปถ่ายคลิปอยู่
พอแดกตีนได้หายบ้าใช่ไหม
ทำตัวเองให้เหมือนบ้า
นะครับลงไปถ่ายคลิปอยู่
ถ้าบ้าอาจจะต้องกินตีนแต่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายเราผู้หญิงไม่ได้เลยแต่เรามีทีมผู้หญิง
เราก็เอาตีนผู้หญิงให้มันกิน
เรามีทีมผู้หญิงทำร้ายอยู่ครับไม่ทำร้ายแล้วเรามีทีมผู้หญิงจัดการอยู่ครับนะไม่ต้องกลัวครับ
เอ้ย
เพราะเราผัดไทยไม่ทนเรามีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
โจเหมือนเสี่ยว
แล้วเดี๋ยวดูกัน
เหี้ยเหมือนเสี่ยวเลย
ว่าจะบ้าจริงหรือบ้าปลอมหรือ
ใช่ฮะใช่เขาบอกมาอย่างนั้นนะว่า
จะไม่บ้าแต่ทำ
ต้องมี
ที่เป็น และทำลายจิตใจคนไทย
คนไปแจ้งนะ
แล้วก็ทำผิดกฎหมายด้วยคนไทยผิดกฎหมาย
มันหลายวันแล้วไงมันก็ไม่มีข่าวมาไง
นี่เว้นวรรคเรื่องต่างด้าวนิดนึง
วันนี้เป็นว่าต่างด้าวนะแต่
ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้อง
ไม่แน่นะ
ดันด้นวิ่งรถมากัน
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ถึงแล้ว
นะ
ถ้า
ทุกคน
เสียค่าน้ำมันเสียค่ากินค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมด
ใครแจ้งเบาะแสมาอุดรนะครับอุดรถ้าแย่งอาชีพสงวนของไทยนะ
เอามา
พวกเราก็ต้องเสียกันเองนะครับเสียกันเอง
ตลาดไหนใครแจ้งเข้ามาไม่แน่เดี๋ยวไทยคนมาถึงแล้วนะ
ตอนนี้ผมว่าเสียงในรถมันเจี๊ยวมาก
ลาวก็เอานะวันนี้ลาวนะแย่งอาชีพที่อุดรเอาหมด
นะถ้าคน
แย่ง
อุดร
ลาว
มาเลย
มีไหมอุดรมีไหม
แย่ง
ในคอมเมนต์คุณน่ะมาแล้วในคอมเมนต์คุณน่ะ
อาชีพสงวนของคนไทย คนเขมรคน
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ใช่ในคอมเมนต์เมื่อเช้านี้ที่คุณ
เช็ค
เขมรคนพม่าคนอะไรแล้วแต่ครับแย่งที่สงวนเจอแน่ที่อุดรนี้น่าเจอแน่ครับ
มาเลย
อาจ
คุณอรวรรณครับ
จะพวกเราไทยไม่ทนไปเดินเล่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้มากับเรานะครับ
แต่เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนนะ
พวกผมไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะจับได้นะผมไม่ใช่
ถึงแล้วนะทุกคน
มันไม่หนีหรอกค่ะมันอยู่ในบ้านอ่ะมันจะหนีไปไหนอ่ะ
เจ้าหน้าที่นะถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่เราจับได้
ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เฮ้ย
จะทำอะไรแล้วแต่นะ เราไม่ใช่ผู้ถือกฎหมายนะครับเราต้องทำตามกฎหมายเหมือนกัน
ตื่น
นะผมมาสืบดูเรียบร้อยแล้วพวกเรามาสืบดูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาเจ้าหน้าที่มาจับ ทุกครั้งทุกงานไม่ว่าจะการจับต่างด้าวแย่งอาชีพ
ไป เอา
เราก็จับไม่ได้ เราต้องให้เจ้าหน้าที่จับครับ ต้องเข้าใจนะ
ป่า
ต้องเข้าใจการทำงานด้วย
เจอแล้วนะทุกคนเจอแล้ว
อย่าเอาใจ เฉพาะใจเราว่าเอ้ยฉันอยากจับฉันอยากจับมันไม่ได้นะ
ป่าจริงๆ เขาเรียกว่าวัดป่า
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะ
ผมก็อยากจับ
วัดป่า
ผมก็อยากจะยึดของ
ยังอยู่ในรถอยู่นะทุกคนขออภัยเมื่อสักครู่นะครับ
ผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าเจ้าหน้าที่
จะได้อะไรเสริมทรัพย์
ใช้แต่รถตู้ไม่มีรถปิกอัพมายึด
รถขึ้นเขาครับรถ
ทำทำบุญ
ของ
ขึ้นเขา
บ้าง
ผมจะเอาออกรถไปยึดของให้เลย
เจอแล้วครับ
เศษชาติ
แต่ต้องทำตลอด ผมยอมเป็นหนี้ยอม
เจอแล้วครับ
ว่าเขาจะได้รับผลกรรมอะไร
ผ่อน
นะผมมาดูกันว่าจะทำยังไงนะ
ผมไม่อยากให้ยึดทุกร้านถ้าลงร้านนะลงร้านโดน
ไป
คือ
แย่งอาชีพ
นี่เลยนะ
ต้องเข้าใจ
ค้าขายนะ
ไปสพเลยไปสพ
นะทุกคนรถขึ้นเขานะครับ
นะ
สัญญาณเน็ตมันก็เลยขาดหายนะขึ้นเขานะ
ตลาดเทศบาลด้วยค่ะคนเวียดนามลาวมาขายของใน
เราจับเองไม่ได้ครับถ้าเราจับเองได้คุณไม่ต้องกลัว
เทศบาล
ตลาด
หรอกครับ
ไหนจ๊ะ
นะฮะ
ตลาดเทศบาลอุดร
มีคนบอกว่า
ไปเทศบาลอุดร
ถ้าผมมีสิทธิ์จับ
ตลาดเทศบาลอุดร
ผมจับ
มีคนบอกว่าให้ส่งมันเข้าวัดเลย
ผมไม่มีสิทธิ์ ผมจับไม่ได้
อ๋อไม่
นะ
สวัสดีทุกคนนะสวัสดี
ต้องเข้า
แล้วตอนนี้ก็มี
ทุกคนนะ
คุกนะเข้าวัดเลย
คนโจมตีพวกเราอยู่คุณถ้าคุณดูตามต่อหรือตาม
รถวิ่งขึ้นเขานะทุกคนขออภัยนะ
จริงๆแล้วผม
ไลฟ์ต่างๆคุณจะรู้เลยว่าการทำงาน
อยู่บนเขานะครับ
ไม่แหละใช้ไม่ทนครับเนี่ยพวกเราใช้ไม่ทนแล้ว
ของเรามีคนโจมตีเราอยู่ ว่าพวกเรามีอำนาจ
ใจต้อง
ใช่
หน้าที่อะไรไปจับ
คือต้องพดุงด้วยความยุติธรรมนะ
ทั้งที่เรา
สวัสดีครับสวัสดี
ประเทศชาติ
นำเจ้าหน้าที่ไปจับ
ทุกคนครับ
อยู่ได้หรือว่า
มันยังว่าเราเลย
ง่ายโลกใบนี้อยู่ได้ต้อง
นะว่าเรามีอำนาจหน้าที่อะไรไปจับ
ความยุติธรรมไหม ต้องมี
ทั้งที่พวกเราไม่ได้จับ
เจอตัวแล้วนะครับทุกคน
เสาหลัก
ให้เจ้าหน้าที่จับ
ครับเจอตัวแล้ว
ต้อง
คุณคิดดูอะขนาดนี้เรายังโดนเลย
มีสิ่งที่ต้องยึดเหนี่ยวไว้
เจอ
ไม่ใช่
แล้วถ้า
ตัวแล้ว
ว่า
เราลงไปเองจับเอง
โดนในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว สังคมก็
จับได้ไหมจับไม่ได้
สิ่งนี้ไม่ได้หมดนะมันก็ไปไม่ได้ก็ไปไม่รอดนะครับ
ถ้าเราจับเองเราไปส่งตำรวจ
รอบของเราเลยครับ
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
เราต้องมีอะไรสิ่งที่
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
เรา ทำไว้อะ
โอ้โห
ผมถามว่ามีปัญหาขึ้นมาใครมาช่วยอ่ะ
ที่ปฏิหารเสาหลัก
ใครมาช่วยอ่ะ ไม่มีพวกเราช่วยกันเอง
อย่างเงี้ยเรามาถึงต้องแล้วทุกคนเข้าใจถูกต้องแล้วว่า
เหมือนกับครั้งก่อนเกี่ยวกับเขมร
แม้กระทั่งผิดกฎหมาย
อยู่
จำ
แล้วเนี่ย
อุดรครับ
ได้ไหม
ก็คือสิ่งที่
จำได้ไหมสองคนที่ตุ๊บ
มีความยุติธรรม
อยู่อุดรครับอยู่อุดร
ตับตุ๊บตับที่มีการ
จะเป็น
กินขนมตุ๊บตับกัน
ไม่ใช่
มีใครมาช่วยเราไหม
อยู่อุดรครับเจอตัวแล้วนะครับ
ไม่มีครับ พวกเราต้องช่วยเรา
ตัวเท่านี้คนเพิ่งเข้ามาใครที่เข้ามาใหม่ไม่รู้นะพวกเราอะไรกันแต่วัน
เราต้องช่วยตัวเอง ต้องเดิ
ตาก็ดีเกิน
นี้พวกเรา
นเรื่องคดีเอง
บุกอุดร
นะครับ
ก็อย่างที่คนรู้ดีว่า
แล้ว พอโดนอย่างนี้มันต้องเดินเรื่องคดีการ
ในคลิปพูดจา
งานที่ต้องลงพื้นที่ต่างๆก็ต้องหยุดไปนะวันที่
กฎหมายและก็สไตล์ นะเนี่ย ได้เห็นแล้วนะ
ไปโรงพักบ้างอะไรบ้าง
ใครที่มี อุดมการณ์เดียวกับไทยไม่ทนก็ติดตาม
มันก็ทำงานให้งานเราเนี่ยช้าลงไป
เรา
แทนที่
นี้เราเจอบ้านแล้วนี้
วันที่ไปโรงพักหรือวันที่ไป
เจอบ้านแล้ว
รับข้อกล่าวหา
คนเข้ามามีอะไรกัน
นะจะทำงานได้สักที่สองที่ตลาดสองตลาด
ตามหาคนที่จับเข้าสถาบันครับเจอตัวแล้วนะครับ
เรา
ไม่ได้อีกแล้ว
ลองติดตามดูครับ
หยุดไป นะวันนั้นต้องหยุดไป แล้วมันก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่
เจอบ้าน
นะฮะอย่างหลายๆคนแจ้งมา
เจอบ้านครับเจอบ้านแล้วนะ
เดือนสองเดือนก็บอกว่า
อยู่ในบ้านนะครับทุกคนเขาอยู่ในบ้านด้วย
ให้แจ้งมาแล้วทำไมไม่มาแล้วจะให้แจ้งทำไม ก็คุณไม่เข้าใจไง ว่าคนที่แจ้งมาเนี่ยทั่วประเทศเลยคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยไม่อยากจะเปิดแล้วตอนเนี้ยโห
จับครับ เดี๋ยวเราเจ้าที่มาจับ นะ
ในตตผมคอมเมนต์ในตตผมตัวแดงไปหมดเลยตัวแดงคืออะไร
เจอแล้วนะครับเจอแล้ว
คือมีข้อความมาแต่ผมยังไม่ได้เปิดอ่านไปเนี่ยหลายร้อยแล้ว
ไม่หนีครับไม่หนี
ผมชื่นชอบ
หลายร้อยข้อความแล้วไปได้ก็บางข้อความไปยังไปไม่ได้ก็
ที่ ผมอะไรนะที่
ไม่หนีนะครับ
หลายๆข้อความ
ไม่หนีนะ
คนลงเนี่ย
แต่เยอะที่ยังไปไม่ได้
ทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วกัน
ก็บอกว่ารอรอรอ
ถูก
พอพิมพ์ไปว่ารอก่อนรอก่อน
แล้วก็
พอว่ารอปุ๊บเดี๋ยวสักพักทักมาใหม่แล้วให้รอแล้วทำไมไม่มาไม่เห็นมาเลย
ใช่ครับ คนไทยครับ
แชร์ข้อความก็
นี่มันเป็นอย่างนี้ไง
คอมเมนต์
บางคนจะเอาใจตัวเองไงทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ
ตามช่อง
นะคนทำมันก็เหนื่อยคนทำมันก็ไม่รู้จะไปที่ไหนถูกเพราะมันแจ้งมาทั่วประเทศคุณรู้ไหม
อยู่อุดรครับ
อุดรนะทุก
ไม่ว่าจะเป็นปลายไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย
คนรู้อยู่ก็เรียก วันนี้เรามาถึงอุดร
หาดใหญ่สงขลาปัตตานี
ลุยเต็มที่ครับ
เรียก
ยะลาแจ้งมาหมด
วันนี้เราฟ้าสางที่อุดร
เพื่อที่จะ
ชุมพรประจวบ
มาดูความยุติธรรม
เพชรบุรีราชบุรีนครถม
สิ่งที่ทำให้ถูกต้อง และก็ทำให้
สมุทรปราการสมุทรสาครฉะเชิงเทราชลบุรี
คนไทยที่ไม่ทนมาด้วยนะได้
ระยองสัตหีบมีมาหมดคุณจะให้ผมไปไหนกันวะเนี่ย
อุดรครับอุดรตอนนี้อยู่อุดร
อย่างเราจะโดนหกเลย
มันไปไม่ถูก
ไม่ครับไม่ใจอ่อนครับ
กฎหมายจะทำ
เนอะมันไปไม่ถูก
บอกแล้วว่าใครจะ
มันต้องรอครับ
คนไทยที่
ไปสุดอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ในเรื่องใดๆ
อยากไปต้องให้รอนะ
ก็ ลง
ไม่ใช่พอแจ้งมาปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วมันก็แนกกันแหนอีก
ไว้
คุณเห็นไหมว่าผมทำงานกันนะมันเหนื่อยไหมเที่ยงคืนน่ะ
ทำได้ครับมันไม่มีบัตรครับ
ใครไม่ทนไปถึงแล้วก็พื้นที่ที่ทางนี้คนไทย
อย่างเมื่อวานเนี้ยผมไม่ได้นอนกันเลย
ทำมาหากินต้องมีบัตร
นะนัดกันเที่ยงคืนนอนได้ยังไงเที่ยงคืน4 ทุ่มผมว่าต้องออกจากบ้าน มาที่ปั๊มเที่ยงคืน
จะได้เห็น
ไอ้เต้
เราไปตลาดเทศบาล
มาถึงไอ้เต้มัน
ถ้าเวลาในช่วงจังหวะที่เรานัดกับผู้กำกับที่สภ.อุดร
มาถึงที่นัด เกือบตีหนึ่ง ก็ออกกัน เดินทางกันมาถึงนี่
ตอนนี้เรารอผู้กำกับอยู่นะ
นะเนี่ย
เรานัดไว้ตอนนี้บ่าย 1 โมง
ก็ได้หลับในรถนะมันหลับสะดวกสบายไหมนะในรถมันก็ได้หลับกันบ้างผัดกันขับบ้าง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเป็นผู้ร้องความมาตรา 112 ในระหว่างเนี้ย
เมื่อกี้ผมก็ขับมาตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพูนขับ
มีผู้ร้องแจ้งมาอีก
ก่อนที่ผมจะขับ
เป็นประชาชน
วีระก็ขับอย่างเงี้ยมันก็ผัดกัน
ที่จังหวัดอุดรเนี่ยว่า
หลับนอนเต็มที่ไหม
คนคนนี้ไอ้ในพื้นที่เนี้ยตลาดเทศบาลอุดรธานีมีต่างด้าวแย่งอาชีพเปิดร้านค้าขาย
มาละ มาละ
ในเมื่อเรามาอุดรแล้ว
ก็ต้องไปให้ถึง
ก็จะเอาให้สุดเดี๋ยวหากว่าได้งานเดียวต้องเอาหลายๆงาน เราต้องเอาให้ครอบคลุมทุกมิติถูกต้อง
มาเลยคุ้ม
การทำงานของมติที่ประชุมไว้นะอย่าลืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เป็นการทำงานของเต้อาชีวะคนเดียวนะเต้อาชีวะไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะเป็นแค่ผู้เริ่มคิดผมถามพี่ต้นซ่าบอกตลาดเทศบาลใช่ไหมใครพูดพี่ต้นซ่า
อธิบาย ชี้แจง
มี FC แจ้งมา
เออ
เราทำงานภายใต้มติกลุ่มนะครับ
กลุ่มบุคคล
กลุ่มบุคคลนะครับไม่ใช่นิติบุคคล กลุ่มบุคคลตามมาตรา50 หน้าที่พลเมือง
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไป
เข้าใจไหม
ที่ตลาดอีกนะครับ ไปที่ตลาดอีกไปตรวจสอบ
มาตามหาคน
หัวจะปวด
แต่เดี๋ยวก็ไปที่สภ.ก่อนนะ
ด่า แม่กูแต่ก็ติดตามกูทุกคน
ไปจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อน โอเคนะครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนึงเมื่อกี้
บางทีก็ทำเหมือนกู
ทำเหมือนกูอีก
200 กว่าเลยตอนนี้เหลือ 93แล้วเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะเป็นการเดินทาง
ไม่ผมแปลกใจไง
อธิบาย
เฉยๆ
บางทีผมแปลก
เออ
เป็นการพูดคุยเฉยๆนะฮะ
ใจคืออะไรรู้ไหม คือเขาบอกว่าสิ่งที่พวกเราทำอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลงดีกว่านะ
มันผิด
ผิดแต่
โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ
แต่พอเวลามันไปทำมันก็ไปกับเจ้าหน้าที่
เหมือนกัน
ลงตลาดนะ
เหมือนกันเตะๆแล้วเขาไปจับใครไม่ได้เพราะเขาไปจับใครจับโรงแรม
ลงตลาด โอเคครับขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณ
แล้วเขาทำไมเขาว่าทำไม่ทำผิดแล้วทำไมเขาถึงทำมั่ง
ก็ผม
ท่าน
เจอแล้ว
ก็ไม่รู้ตกลง
ที่รักประเทศ
เจอบ้านแล้ว
ผมผิดหรือ
นะฮะ
แล้วทำไมเขาถึงทำตาม
เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลาน
เจอบ้านแล้ว
ใน
นะครับท่านที่รักสถาบัน
เราทำเราผิดไงแต่มันทำมันไม่ผิด
ที่ช่วยกันแชร์นะฮะขอขอบคุณเป็นอย่าง
หัวจะปวด
มันทำเหี้ยอะไรก็ไม่ผิด
สูงนะครับ
สองมาตรฐานสุด
ใช่ครับอีปลวกครับอีปลวก
เราทำเพราะไม่ถูกใจมันไง
ดูร้านขายไก่ขวามือดิ
นะอัปรีครับตัวนี้นะฮะ
ร้านขายไก่ขวามือน่ะตรงแยก
เจอบ้านแล้วครับเจอบ้านแล้วครับ
ขายไก่ขวามือนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่
ขายไก่ขวามือ
ไม่เป็นไรเราทำความดีเรา
นะเผื่อผมอาจ
เดี๋ยวพา
ก็
จะทำเป็นคลิป
ไปดู
อย่าไปสนใจใคร
นะฮะทำเป็นคลิปไป
นะเรา
การทำความดี
นะครับ
รู้แล้วครับเรารู้แล้ว
มันต้องมี
ถึงแล้วครับแต่เราจะ
อุปสรรค
แต่
อย่าง
มาเดิน
คนที่นี่
บางคน
เล่นตลาด
บอกมันเป็น
คำหยาบ
ให้ดูก่อน
คนไทยนะแต่
บอกว่าการทำความดีต้อง
ไม่หนีหรอกครับ
ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นผัวไทยหรือว่า
หาเราบ้าง
เขาหนีไม่ได้ครับ
สนใจเพราะว่า
ได้บัตรประชาชนคนไทยแล้วนี่ยังไม่รู้นะ
ถือว่า
นั่นน่ะ
เราทำความดี
เดี๋ยวก็รู้กันนะไว้รู้กัน
ถือว่าเราทำความดีเราทำสิ่งที่ดี
โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายแล้ว ใคร